ไหน ดาบก็ไม่มีแล้วทีนี้จะสู้ยังไงกันดีอะฮะ
นี่ นี่ ฮะ
ทำแบบนี้ฉันเผลอไปรอบนึงแล้วนะ
เอานะ เป็นสาวเป็นนางถือมีดถือไม้ได้ยังไงมันไม่เหมาะไม่สม เนี่ย เอาไปทิ้งแล้วใช่ไหมดาบเมื่อกี้นี้
โอ้หญิง
กูเชื่อ
อืม
ว่าเองนะฆ่ากันไม่ได้หรอก
เออ
แหมแววตามันรู้คนก็จะฆ่ากันเนี่ยก็ต้องด่าร้องด่ากันเมื่อกี้ไม่ได้ร้องด่ากันร้องชมกัน
ใช่ สู้อย่างนี้เมื่อไหร่จะตายอ่ะ
เขาเรียกว่าสงครามกับความรัก
ใช่เรารบกันมาตั้งนานแล้วตั้งสามวันสามคืนเลยไม่รู้แพ้รู้ชนะกันเลย
โอ้โห
อะ
แล้ว
สู้กันสามวันสามคืนแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
เอ้า
โอ้โหสู้กันสามวันสามคืนแล้วพวกแกนั่งนี่ไปขี้ไปเยี่ยวกันบ้างเปล่าเนอะ
ไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมาจากไหนนักหนา
หนู
ครับ
คุณมั่น
ทำไงเดี๋ยวพี่
คู่เองนะเหมาะ
เด็กๆไปคะ
อืม
มึงหานางตลกสวยๆมาคู่กับอาจารย์หน่อยได้ไหมพวกเด็กๆเนี่ยนะนี่มันไม่ไหวดูที่พุงมันใหญ่เป็นตาลขโมยหรือเปล่า
แน่
อาจารย์รู้ไหมนี่
มึงไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะ
สุดยอด นี่สุดยอดแล้วคัดมาให้อาจารย์
บั้นปลายชีวิต
เนี่ย
นี่สุดยอดของมึงเหรอเรามึงนี่สุดยอดเลยเหรอ
หุบปาก
ไอ้หารูปร่างมันอึ่งวะ
ชีวิตมึงนี่บั้นปลายชีวิตเลยนะไม่ได้ค่อนชีวิตนะไม่มีสิทธิ์เลือกเจอกูนี่หรูแล้ว
ทำไมพี่
กูถึงกูจะอ้วนแต่กูก็หิวนะเว้ย
อย่างนั้นต้องลองดู เกี่ยวกันเลย
คนอ้วนผิวทุกคน
นี่ เราไม่สมควรที่จะทำศึกกันหรอกเพราะว่าเรานะไม่ได้มีมาไม่ได้มีเรื่องบาดใจบาดหมางใจกัน ปล่อยให้เป็นเรื่องของ พวกผู้ใหญ่เขาให้ผู้ใหญ่เขาจัดการกันไปเอง
แม้ แต่ทำไมเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ถึงไม่พูดแบบนี้ล่ะฮะ
ถ้าคนอยู่เยอะเราจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงเล่า
ใช่มันอาย
ใช่
นี่มายืนตรงนี้
เชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ยืนยืนยี่เกยืนกลางๆลงอ่ะยืน
โอ
ยืนกลางๆ
้ยอดหญิง ขวัญมิ่ง เมือง เจ้าจะโกรธแค้นเคืองที่ไปด้วยเรื่อง ใดใดกัน พี่อุตส่าห์เฝ้างอ แสนงอนเสียจริงนอนั้น ยิ้มหน่อย จอมขวัญขอให้ดีกันเถิดนะชื่นใจ
อย่ามาง้อ ขอคืนดี จะไม่เชื่อว่าจี้ขอพอทันทีนะแต่นี้ต่อไป จุดธูปกราบการสาบานพระผู้เป็นใหญ่ แม้เกิดชาติใดขอให้ห่างไกลชายร้อย
น้องจงแจ้งจะระแวงสิ่งใดเล่านา
อุ๊ยหน้าหญิงขาว
มันสูงก็ได้
แม้ทำเป็นหน้าตาย
โปรดจงคืนดี
ไม่ดี ด้วยง่าย
งั้นพี่ขอตายใจร้าย
ฉันตายซะได้ก็ดี
ถ้าอย่างนั้นน้องมองหน้าพี่เจ้าไม่เมตตาขอลากันที
จะลาน้องไปไหนนี่
ไม่รู้ไม่ชี้
งั้นไป ก็ไป
งั้นพี่ไปจนน้ำ
น้ำคงไม่ไหลกลับ
ไปให้รถไฟทับ
ไว้ทับแล้วเสียวใจ
ผูกคอตายต้นไม้ใหญ่
เหลือตายซะให้ดีๆ
งั้นพี่ดื่มยาพิษ
พิษมันคงนิดหน่อย
เอามีดเชือดคอหอย
ใจน้อยจริงนะพี
ก็อ่ยากไม่รักพี่พี่จึงต้องขอลา
โอ้ยน่าสงสารจริงงั้นยิ่งอภัยให้พี่
ยิ้มนิดคนดี เนี่ย
อุ๊ยดูสิหน้าปล่อยให้ตาย
ยิ้มหน่อย ถ้าน้องไม่แน่งนายพี่ขอตาย แนบตัก นางเอ๋ย
ตาหลักอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องมาปากหวานเลย
ยอมตายแล้วนะเนี่ยพูดจริง
ไม่จริงหรอกผู้ชายก็พูดเหมือนกันหมดแบบเนี้ย
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะชื่ออะไรนะจ๊ะ
บอกกันดีบอกกันดีบอกกันดี
ฉันชื่อว่าแสงจันทร์
อ่ะขอมือหน่อย
สัมผัสหน่อย
อุ้ย เฮ้ย
อะไร
แม่งเป็นเด็กเป็นเล็ก
ผู้หญิงหูยังอยู่ไหมมาดูก่อนเร็ว
เขาจูบกันอีบ้า
ทำไม
เอาเหรอนึกว่ากัดหู
แหมเป็นเด็กเป็นเล็ก
กินหูจ้ะ
โห
มึงจูบแช่เลยเหรอ
กำลังเคลิ้มเลย
จูบแช่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไปกินตะคริวกินไงมันค้าง
มึงอะคงไม่มีปัญญาทำแบบนี้หรอก
คู่ เองสองคนนะร้องเพลงได้น่ารักแล้วก็มันเหมาะกันจังเลยว่ะเดี๋ยวดูคู่
แค่หายใจก็จะเป็นลมแล้วมึงอะ
ดูคู่อาจารย์มั่ง
อยากอยากได้อย่างนี้บ้างอะ
เมื่อกี้เพลงมันขึ้นไหนวะ
โอ้ยอดหญิง
โอ้เพลงลาวครับ
คน
โอ้ละน้อ
อุ้ยไอ้นี่เสียงดีเสียงดี
สู้เขาให้ได้นะพี่
เฮ้ยเขาต้มมาแล้วนี่หว่ายังไม่ได้แดกเลย
เอาไม่ร้องต่อ
กูกำลังนึกนึก
มึงไม่สนใจกูเลยมึงสนใจข้าวต้มเหรอ
นกเนื้อนึกเนื้อโอ้ละน้อ ดวงดาวเอ๋ย จะพาน้องสา
ไปไหน
ว ไปชักว่าว
บ้าไอ้บ้า
ใต้ ต้นมะขา
ไอ้ทุเรศ
ม
ทุเรศ
ทำไม
มีกูแล้วมึงจะไปดูตายทำอย่างนั้น
อีบ้า มึงนึกอะไรขึ้นมา
มึง
ชัก
จะไปไหน
ชักว่าวที่อยู่บนมึงคิดลึกมากเลยนะเนี่ย
คิดอย่างที่กูคิดหรือเปล่า
โอ้โหดูที่มันหาว่าอาจารย์จะพามันไปชักว่าวกูแก่ป่านนี้แล้วกูจะทำอะไรใครได้ล่ะ
น่าเกลียด อ่ะน้องโน่น้องโน่เชิญด้านซ้ายนะคะ
อ๋อตอนนี้คืออาจารย์
ไอ้โน่นี่ตา
ขอเวลาสักสามชั่วโมง
ไอ้นี่มันเล่นลิเกมันตาไวจัง
ขอบคุณครับ
โอ
เลยครับ
้
โน่นี่เป็นเด็กที่ตาไวมากเลยนะเราก็จะพูดกับไอ้เหี้ยมันมองใครอ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่
เขาเป็นเด็กน่ารักมากตังหล่นเขาต้องรีบเก็บ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ตั๊กขอบคุณ
เป็นเป็นเด็กที่
ใช่จ้ะ
พี่ข้าวนะครับ
เป็นเด็กที่หูตาไวมาก
ขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณมากครับ
มือไวด้วย
ที่หายใช้
ค่ะกราบ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไปไหนมาเลย
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่
จ้ะจ้ะขอให้เจริญเจริญนะ
ค่ะ ที่หูเลยค่ะพี่หนีบให้เต็มที่โอ้ย
ขอบคุณครับ
อุ้ ย
เมื่อก่อนฉันหนุ่มๆก็มีคนจูบฉันอย่างนี้แหละ
อุ้ย อืม
ตอนนี้ไม่กล้าให้จูบ
กลัว
ท่านโน้มกูไปหัวกูทิ่มลงไปใครรับผิดชอบ
เขากลัวหนังมึงจะไปติดเขานางเอกค่ะนางเอกค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่เลยนะคะ
อ่าอ่าอ่าไอ้น้องนกอะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอเดชะ องค์หญิง กระหม่อมฉันขอบอกความจริง ตั้งแต่ได้เห็นองค์หญิงเพียงครั้งแรกก็รู้สึกรักและก็ชอบองค์หญิง องค์หญิงคงจะไม่ว่าอะไร
ถ้าท่านรักเราจริงเอางี้สิ ตอนนี้ เมืองของเราที่แผ่นดินสิงห์ศิลา กำลังมีการประลองฝีมืออยู่ถ้าใครชนะหญิงจะได้แต่งงานกับหญิง
ใช่
แต่ แต่คือว่าเจ็ดวันข้างหน้า ท่านจะมาด้วยหรือเปล่า
ข้าพเจ้าบุญมั่นขอให้สัญญา
ไปนะ
ว่าข้าพเจ้าจะไปร่วมการประลองศึกครั้งนี้ด้วย
ถ้าอย่างนั้น
เจอกันในวังเลย
อย่าลืมสัญญาแต่ถ้ามาต้องแพ้คนอื่นให้หมดเลยนะชนะฉันคนเดียวจะได้แต่งงานกัน
เจ็ดวันพี่จะมานะ
จ้ะ
ถ้างั้น
เด็ดไปเข้าหญิง
ฉันจะรอนะ
เอ๊ะ
เจอกันที่วังนะ
เดี๋ยว
ทำไมอีกแล้ว
อีกตั้งเจ็ดวันเนี่ยมัดจำไว้สักนิดหนึ่งได้ไหม
ไป
แหม
ป้าไปที่ไหนหลังโรงแฉะชิบหายเลย
อีกเจ็ดวัน ถ้างั้น
เจ็ดวันนะ
ฉันรอนะ ต้องมาด้วยนะ
โน
จ๋า
อีกเจ็ดวันพี่คงมาไม่ได้เลยนะ
พี่จะไปไหนอะ
อีบ้าลิเกคืนนี้เขาเลิกแล้ว
คนแก่ก็คุยกันคนแก่ก็